ได้เลย
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Power On กันอีกแล้วครับผม
Power On อีกแล้วนะครับผม
วันนี้เรา
วันนี้เรามานั่งในสถานที่นิดนึงนะครับผม
ก็ยัง
เป็นสถานที่
อยู่แหลมแท่น
แหลมแท่นอยู่
ใช่
เหรออยู่แหลมแท่นเหรอ
ใช่
แล้วนี่มันที่ไหนฮะ
มา
ให้โฆษณากันหน่อยที่นี่เป็นโรงแรมนะครับ
ใช่ใช่ เป็นโรงแรมนะครับชื่อโรงแรมบางแสนวิลล่านะครับ
บาง
วันนี้เราจะมา Power On โทรศัพท์รุ่นหนึ่งซึ่ง เป็นโทรศัพท์ที่ เป็นเสียงเรียกร้องเล็กๆจาก Facebook Fanpage MX Phone
มีคนเรียกร้องเลยเหรอ
ใช่ จาก Facebook Fanpage ของ MX Phone เขาบอกว่าเขาอยากดู Galaxy Pocket
ไอ้กระเป๋าอะไรฮะ ไอ้ซี่กระเป๋าไม่เขาไม่ทำนะปกติ
ฮะ จบ เอามาจากไหนเนี่ย
มันอ่ะ ทำไมอะมันเล็กอะ
โอ้เล็กจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม
เล็กมากเลย
อะไรอะ
แม่งเล็กว่ะ
เอาก้อนอิฐมาทำไม
ไม่ใช่ก้อนอิฐ
เอาก้อนอิฐมาเทียบฮะ
นะฮะ
นะครับผมตอนนี้เป็น Samsung Galaxy Pocket นะ ตัวนี้ในประเทศไทยที่ขายเป็นตัว S5003B
B นะครับ ซึ่งรองรับ 850 3G
แต่นี้เขารองรับแค่เป็น Dual Band ก็คือ9 เอ้ยมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้กลมๆเขียวๆไม่อยู่ละ ว่าได้ว่าได้
มี 850 กับ 2001 ก็คือรองรับ 3G 2 คลื่นนี้ แต่ว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.6 เมกะบิต per sec
คือเครื่องมันเล็กมากเลยอะคือเล็กแบบว่า คือยกไอ้นี่เครื่องที่ผมใช้ประจำ ไอ้ Xperia mini อ่ะ
ก้อนอิฐนะฮะ
เนี่ยดู
ก้อนอิฐนะฮะ
พอคือแบบใกล้กันมาก
Pocket ใหญ่กว่านิดหนึ่ง
ใหญ่กว่านิดนึงแบบว่าเนี่ย
ตอนนี้มาพร้อมหน้าจอ 2.8 นิ้ว
อันนี้ช่างมันเก่าละ
หน้าจอ 2.8 นิ้ว
2.8 นิ้วเฮ้ยเราไม่เห็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่ำกว่า3 นิ้วมันนานขนาดไหนแล้วเนี่ย
ความละเอียดก็320 คูณ 240
เหมือนจอ iPhone เก่าๆหนึ่งจอ
แต่ว่าอันนี้มันขนาดเล็กกว่ามันก็เลย
มันก็เลยดู
ดูไงดี
เล็กแหละ
คือถ้าใครนึกถึงพวก Galaxy 3 Galaxy 5 เมื่อก่อนได้เนี่ยจะลงประมาณนั้น คืออันนี้คือจะตัวเป็น Galaxy 3 Galaxy 5 ตัวเนี้ย Galaxy 5 ที่เป็นตัวเล็กๆกันนะ ที่เป็นจอหยาบๆนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้จอเล็กลงทำให้แบบว่าบางทีรู้สึกว่า มันก็โอเคอะ
มันให้อารมณ์เดียวกับ การเอา Samsung Champ Feature Phone มาเหลาให้หน้าแบบ Galaxy เราใส่ Android ลงไป
นะครับผมนะตัวนี้ก็ผมมองว่ามันเหมือนในตัว Galaxy Ace 2 ย่อส่วนลงมา
โอ้ A2 เลยเหรอ
ย่อส่วนลงมา ก็เหลือประมาณนี้ดูตูนมีตูนงอนด้วยนะ
สุดงอน
ตูนงอน
ดีกันนะตัวเอง
เหมือน S ตัวแรก
ดีกันนะ
แล้วย่อส่วนแบบตัดแบบกระจุยกระจายเลยแค่นี้ตัวนี้เนี่ยรองรับไอตัวทำเป็น Wi-Fi Hotspot ด้วย
ทำ Wi-Fi hotspot ได้
ก็คือเป็นความสามารถพื้นฐาน Android ก็จริงแต่ว่าถามว่าราคาแค่ 990 บาทเนี่ย
พูดเป็นเล่น
สามารถทำ Wi-Fi Hotspot ได้ซึ่ง
Wi-Fi
รองรับ 3G ด้วย ถือว่ามันก็คุ้มนะ
นี่เดี๋ยวนะ ซื้อมาทำโมเด็มยังคุ้มเลย
เออ คืออาจจะถึงแม้ 3G แค่ 3.6 เมกะบิต per sec ก็จริงแต่ว่า
ก็พอ
ถือว่าถ้าต่างจังหวัดใช้จริงๆอ่ะผมว่ามันก็พอพื้นที่แบบว่า ไม่มีพวกอินเทอร์เน็ตใช้อ่ะ ก็พออ่ะ โอเค ตอนนี้มาพร้อมกล้อง 2 ล้านพิกเซล
2ล้านพิกเซลแบบไม
ไม่มีแฟลชไม่มีอะไรนั้น
่มีอะไรเลย
โฟกัสตัดออกทิ้งหมด
เกิดมาเพื่อถ่ายอย่างเดียว
คือมันมีกล้องก็บุญแล้วฮะ
เกิดมาเพื่อถ่าย
มีกล้องก็บุญแล้วฮะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วตัวนี้ยังถ่ายวิดีโอได้ด้วย
ถ่ายได้
เป็น QVGA
QVGA
นะ QVGA ก็ ถือว่าโอเคยังถ่ายได้อยู่อะ
วิทยุ FM ก็มี
นี่ด้วยฮะ FM ต้องเสียบหูฟังนะ
วิทยุก็มี ใช่เสียบหูฟัง
อ๋อเสียบหูฟังด้วย
เอาอะไรอีกอะ เนี่ย Google Map ก็มี
นี่เดี๋ยวพูดกับ QVGA นี่คือถ่ายได้ 15 เฟรม per sec ซึ่งบางทีอาจจะไม่ต่อเนื่องมาก แต่ว่าถือว่ารุ่นเล็กๆอย่างเงี้ย
จะเอาอะไรมาก
ถ่ายได้ก็บุญแล้ว
ใช่
<laughs> ถ่ายได้ก็บุญแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ย Google Map ก็มีเอาอะไรอีกอะ
Google Map ก็มี GPS ในตัวด้วย สามารถทำนำทางได้ชั่วคราวแบบชั่วครู่ได้
อะไรอีกเนี่ย
ตอนนี้แบตเตอรี่ 1,200 ด้วย
1,200 จอเล็กเครื่องเล็ก
คือตอนหน้าจอเล็กขนาดนี้ผมว่า
เหมาะ
อึดอะ ค่อนข้างอึดอะ
อึดอยู่แล้ว อะไรอีกอะ นี่เรายังจะเอาอะไรกับมันอีกเนี่ย
ตัว CPU ตัวนี้เป็น ARM 11
R11
ใช่ ตัวนี้ ARM 11 ก็คือแล้วมาพร้อม ความเร็ว clock ที่ 832 เมกะเฮิรตซ์
พอกับการคือพอกับเบื้องต้นอ่ะ
คือที่จริง
อ๋อ
CPU ตัวเนี้ยมันตัวเดียวกับตัว iPhone เมื่อยุคประมาณ
อ่ะฮะ
iPhone 3G
รุ่นยุคแรก
แต่ว่าอันนี้มีการเพิ่ม clock เป็น 800
อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ความจำที่ไม่ลงโปรแกรมอ่ะ ให้มาเต็มเปี่ยม1 จิก
1 กิกก็คือ internal storage 1 กิก
9 ตีว่า900กว่าเมกอะ
ก็แล้วเมกคือสามารถลง Angry Bird ลงโปรแกรมอะไรจาก Play Store ได้
ลงเต็มอ่ะ ดีกว่า
คือลง Angry Bird สัก
อะ
20 รอบ
ดีกว่าโทรศัพท์อะไรอะไร LL33 อะไร ที่ลงไม่ค่อยได้
ฮะ เอ้ยอันนั้นยี่ห้ออะไรฮะ
เออช่างแม่งเถอะ
ขอชัดเจนนิดนึง
ช่างมันเถอะ
<laughs> ไม่พูดถึงแล้วฮะ
ไม่พูดถึงดีกว่า
เอาไม่พลาดพิงเหรอ
เออได้ข่าวว่ามีแค่50
เห็นภาพพิงมันได้ขนาดนี้นะ
เมกนี่
<laughs> แค่ว่าลง Angry Bird ทีเดียวก็เต็ม
ใช่
<laughs> นะฮะโอเค
นะฮะ
ครับผมก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากรองรับ Wi-Fi ทั่วไป GPS ก็มีบลูทูธก็มี
Wi-Fi ก็รองรับ โหแล้วเรายังจะเอาอะไรกับมันอีกถูกสักขนาด
แต่ผมความรู้สึกใช้งานผมชอบนิดนึงคือมันเล็ก
มันเล็กก็
เล็กกับมือรู้สึกว่าเอ้ย มันเอาเป็นเครื่องสำรองได้ง่ายๆอ่ะ
หรือใครใช้
ถ้าสำหรับอันดับผมนะเครื่องสำรอง
ไม่
แต่ถ้าอันดับคนทั่วไปก็อาจจะเป็นเครื่องหลัก
แต่ลองคิดดูนะคนเคยซื้อ Galaxy Champ เอ้ยไม่ใช่คนเคยซื้อไอ้ Samsung Champ Samsung Punch Samsung Candy
อ่า อ่า อ่า
หรืออะไรก็ตามที่ณเดชน์เคยพรีเซนเตอร์หรือใครแพนเค้กช่างมันเถอะ
อืม
วันนี้อยากเปลี่ยนเป็น Android ไอ้นี่คือการเริ่มต้นที่ดี อ่ะถ้ายังรู้สึกว่า
อืม
Galaxy Y ยังแพงไปนะ
คือห่างกันประมาณ1,000เกือบพัน
แต่1,000กับผู้บริโภคกลุ่มนี้มันมีผลมากนะต่อการตัดสินใจ
เพราะว่าผู้บริโภคระดับนี้เขาห่างกันหลักร้อยก็
ผมเชื่อเหอะคนมีตังค์ซื้อได้แค่ feature phone อะแต่อยากได้สมาร์ทโฟนอะมีเพียบ
ก็เป็นทางเลือกที่ดี
มีเพียบเลย
แล้วอันนี้สรุปว่า ขายต่างจังหวัดใช่ไหม
เฮ้ยผมว่าขายเด็กก็ได้ลองคิดถึง กุลบุตรกุลธิดาที่คุณพ่อที่ตังเงาตังเอวอยากได้ iPhone BB แล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่า หนูจะใช้ของแพงไปทำไมคะ
เอานี้ไปลองก่อน เอานี้ไปลองก่อน
เอานี่ไปก่อน
ลองก่อน ชั่วคราว
นะครับ
นะครับผมก็
ราคามันเท่าไหร่
3,990 ไง ก็ขายต่างจังหวัดนะขายสกงสกอยเด็กวงเด็กแว้นอะไรอย่างงี้
ได้ข่าวว่าคุณก็แว้นนี่
เอ้ยไม่ใช่ฮะ
หัวใจแว้นเลย
ใจแว้น โอเค ครับผม
โอเค
ก็มีคู่แข่งไหมตอนนี้
ไม่มีเลยนะ
มี
อะไร
เมื่อกี้ที่คุณพูดไง
Galaxy Y นะ
ไม่ อีกยี่ห้อหนึ่งอะ
อ๋อ
ที่
L3
โอ้ยแรงฮะ L3 นะฮะที่
L3 แข่งได้ด้วยเหรอ
มันก็สไตล์ใกล้ๆเกือบใกล้ๆกัน
มันแข่งได้ด้วยเหรอ ราคา
ราคามันแข่งกันอาจจะห่างกันนิดนึง
ห่างไม่นิดนะฮะ
1,000
1,000นี่ก็ชนกับ Y แล้ว
อันนั้นตัวนั้นชนกับ Y มากกว่าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่
ไม่มีอ่ะ
คือคู่แข่งมัน
ดูแล้วไม่มีคู่แข่งจริงๆเพราะถ้าเกิดไปแข่งก็คือ
คู่แข่งคือซัมซุงแชมป์อะฮะ
นึกออกว่าครับว่ามันคือสมาร์ทโฟนตัวเดียวใน segment นี้ ที่เป็นสมาร์ทโฟนตัวเดียวเพราะที่เหลือในเงินจำนวนเท่านี้คุณก็ซื้อได้แต่ feature phone
อืม โอเค
แล้วยังจะเอาอะไรกับมันอีก
ตัวนี้ก็เป็น Android 2.3 แหละ Gingerbread
Android 2.3 ด้วยอ่ะ
ก็ไม่ได้ล้าหลังอะไรมากมายก็ใช้ได้อยู่
แล้วยังจะเอาอะไร
อืม โอเคอ่ะ วันนี้ก็
คุ้มจริงๆงั้นก็
ลาก่อน จบเกม
หมดแล้วเนาะ
แบตหมดยัง
ยังไม่หมด
อ๋อ
ถูกก็สรุปได้เลยว่าขายความคุ้มค่า
อ่า
ในราคาสบายกระเป๋า
อืม อืม
แต่เป็นสมาร์ทโฟน
อ่า ถูกจัดโอเคครับผม
ถูกจัด
3,990 บาทฝากไว้ครับแค่นี้ครับ
ครับไป
โอเคนะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ